สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ 25 มกราคม 2566 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ที่ปรึกษาเสมา 3 เปิดติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรครั้งที่ 3 หวังอัปเกรดความรู้ให้กับนักเรียนโซนภาคเหนือ ณ โรงเรียนสตรีศรีน่าน ดร.กมลรอดคล้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางกนกวรรณวิลาวัลย์เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ โรงเรียนสตรีศรีน่าน จังหวัดน่าน โดยมีนางวรพรประสมศรีผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักงานกศน.หรือ ETV นางสาวทิติพรบุธิจักรผู้อำนวยการกศน.จังหวัดน่านนายไตรพฤกษ์ผางามผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่าน นางกฤติยาชัยเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่าน นางดารุณีดีปินตารองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่าน นายชัชวาลชุมวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่าน นางพิญญดาคำอ้ายล้านรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่านและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 และจากการรับฟังคำกล่าวรายงานนับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีที่กระทรวงศึกษาธิการมอบให้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้ดำเนินงานเพื่อช่วยพัฒนาการเรียนการสอนตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก้ไขปัญหาผลคะแนนสอบและการสอบเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้พบกับอาจารย์ติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศและมีประสบการณ์สูงในการถ่ายทอดความรู้เป็นการดำเนินกิจกรรมที่ดีควรค่าในการส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง โดยดร.กมลรอดคล้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการศึกษาเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนผมเคยเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ขาดโอกาสทางการศึกษาต้องค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองจึงอยากฝากให้น้องๆนักเรียนทุกคนหมั่นพัฒนาการศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่เพราะการติวในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาใหม่ๆเพื่อพัฒนาตนเองไปสู่การมีอนาคตที่ดี